สวัสดีค่ะ รู้หรือไม่มนุษย์เรามีวิธีรับบุญนะคะ ปกติอ่ะปอก็รู้สึกอยู่แล้วค่ะ เวลาที่ใครส่งความรัก ส่งความแบบว่ารู้สึกกอดปลอบใจ ความเป็นห่วง แผ่เมตตา หรือแม้กระทั่ง เวลาเราไปถวายสังฆทานแล้วพระได้แผ่เมตตาให้เราปอจะเป็นคนที่รับรู้อยู่แล้วค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย หลังจากที่ทำวิดีโอ ศรัทธาด้วยใจออกไป ช่วงเวลาประมาณ คือช่วงกลางวันเนี่ยก็มีแล้วแหละความรู้สึกขอบคุณซาบซึ้งใจกลับมามากมายเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ ปอก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ แล้วก็แต่ช่วงกลางคืน ปอเริ่มนอนประมาณสามทุ่ม ปกติเวลานอนสมาธิ ปอจะเริ่มด้วยการฟังบทพูดของตัวเองนะคะ คลิปที่ปอชอบฟังก็คือคลิปที่ขอบคุณความรู้สึกดีๆ ความสุขที่ส่งเข้ามาในชีวิต หลังจากฟังอยู่ประมาณ สามถึงสี่ถึงห้ารอบก็จะเริ่มนอนสมาธิ แล้วก็ ฟังดนตรีสมาธินะคะ ซึ่งทีนี้หลังจากที่ทำคลิปนี้ออกไปเนี่ย คลื่นที่เข้ามามันเยอะมากเลย แล้วเวลาเรานอนสมาธินะคะ เพื่อนๆ เวลาที่เราจิตของเรานะ จิตของเรานิ่งจริงๆ เราไม่สนใจคลื่นใดๆที่เข้ามารบกวนอ่ะ หลายๆคนถามบอกว่าทำไมผมนอนสมาธิหรือผมฝึกสมาธิแล้วมันไม่นิ่งสักทีจิตวุ่นวายเหลือเกิน ที่จริงแล้วก็คือเราแค่ไม่ต้องสนใจความคิดเหล่านั้นค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ย ความคิดของเราเนี่ยก็จะมีวกวนกลับไปคิดเรื่องเดิมๆเป็นปกติของสมอง เราแค่ปล่อยให้มันให้มันเป็นอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องไปสนใจ เราอยู่กับ การกำหนดลมหายใจของเรา ตามดูลมหายใจของเราต่อไป เราแค่ไม่ต้องสนใจแค่นั้นเอง แต่ในที่นี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย ก็สามารถจะรับรู้คลื่นความคิดของคนอื่น ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดต่างๆเนี่ยมันเข้ามาวกวนวุ่นวายเนี่ยมันก็เยอะแยะมากมายนะคะ แต่เมื่อเรามีจิตที่นิ่งจริงๆ และเราไม่สนใจเสียงเหล่านั้นได้จริงๆนะคะ และก็ใจของเราเนี่ยสงบนิ่งใจของเราเป็นสุขจริงๆนะคะ เราจะรับรู้ได้เยอะมากๆเลยว่าบุญกำลังมาที่เรา แบบไหนบ้างนะคะ มาจากที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้ ถ้าเราฝึกสมาธิได้สมาธิระดับหนึ่งเนี่ย เราสามารถที่จะฟังเสียงภายในของเรานะคะ เราสามารถที่จะได้ยินวิญญาณของเรา พูดกับเราเป็นแบบ ถ้าคนที่ได้ยินความคิดตัวเอง หรือความคิดคนอื่นก็จะเป็นภาษาพูดใช่ไหมคะ แต่ภาษาความรู้สึกเนี่ย เมื่อถูกแปลออกมาเนี่ย ก็เป็นเหมือนภาษาพูดเหมือนกัน และปอก็รับรู้ว่า กำลังมีคนส่งบุญมาให้นะคะ ทันทีที่ข้างในบอกอย่างนั้น ปอก็ เปิดใจรับเลยก็คืออนุญาต ก็คือปล่อยให้ลื่นไหล ส่งมาด้วยความรัก เราก็รู้สึกรัก ส่งมาด้วยความห่วงใย เราก็รู้สึกห่วงใย ส่งมาให้เราอยากปลอดภัย เราก็รู้สึกปลอดภัย เราปล่อยให้ความรู้สึกนั้นลื่นไหลนะคะ เวลาเราฝึกสมาธิแรกๆเนี่ยเราจะติดขัดใช่ไหมงึกงึกงักงักใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราฝึกสมาธิเป็นสมาธิแล้วจริงๆเนี่ย หลายคนถามปอว่า รู้ได้ยังไงว่าก้าวหน้า มันต้องไปวัดระดับกันตรงไหน แท้จริงแล้วมันอยู่ตรงนี้เองค่ะ ทันทีที่คุณรู้สึกหายใจ ช้าๆต่อเนื่องลื่นไหล เบาสบาย ลมหายใจของคุณมันช่างเบาเหลือเกิน ลื่นไหลเหลือเกิน แบบนั้นคือกำลังพัฒนาและก้าวหน้าแล้วค่ะ และก้าวหน้าเรียบร้อยแล้ว และเป็นคลื่นที่สามารถรับคลื่นความรู้สึกดีๆของมนุษย์ บุญแผ่เมตตา ใครส่งอะไรดีๆมา รับได้ง่ายมาก แค่เราคงอยู่ในสมาธิ และก็ปล่อยให้มันลื่นไหลเข้ามา เข้ามา เข้ามา แค่นั้นเองนะคะ มันเป็นยังไงเหรอคุณเปา คุณเปา ที่บอกว่าความรู้สึกของเขา ของเราแบบว่าแผ่กระจายไปกว้างไกลนะคะ จิตเป็นสิ่งที่นำพาความรู้สึก หรือนำพาวิญญาณของเรานะคะ เวลาเรารู้สึกเป็นบุญอย่างยิ่งใหญ่และกว้างไกลนะ อย่างเช่นเปาเนี่ย เปาเวลาเปานอนสมาธิ เปาจะเห็นตัวเองอยู่นอกโลก คือนอนอยู่นอกโลกบ่อย บางครั้งก็ไปถึงดาวเสาร์หรือกาแล็กซี่ ไม่ใช่ว่าตัวเราไปจริงๆ เราก็ไม่ได้กลัวอะไร เราก็ปล่อยวางสบายๆนะคะ การเข้าถึงสมาธิจริงๆนั้นเราจะต้องไร้ความกังวลใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ไร้ความกลัว เพราะเรารู้ดีอยู่แก่ใจ เรามีสติรู้ตัวตลอดเวลาว่าเรากำลังอยู่ที่ไหน เรากำลังเป็นอย่างไรนะคะ การที่เราเห็นภาพเหล่านั้นเนี่ย เป็นภาพของจิตวิญญาณข้างใน เสียงข้างในบอกเราแค่นั้นเอง อย่างเช่นเวลาที่เปารู้สึกรำคาญใจ เมื่อได้ยินเสียงรบกวนใจ แล้วเปาส่งคำถามออกไปก่อน อืม ขณะที่เริ่มสมาธิ ก็ได้คำตอบเป็นใบโพธิ์ขึ้นมาตรงหูแล้วขึ้นไปข้างบน คือหมายถึงว่าเมื่อใจเราเบิกบาน อะไรก็รบกวนไม่ได้นะคะ อ่า ข้างในเนี่ยจะตอบเราเป็นภาพหรือภาพและความรู้สึกเป็นหลักนะคะ เพราะว่าในโลกของวิญญาณหรือในโลกของพลังงานนั้นสื่อสารกันด้วยภาษาความรู้สึกนะคะ และภาษาความรู้สึกนั้น ภาษาความรู้สึกนั้นมีภาพและเสียงนะคะ ไม่ได้มีความคิดนะ โลกวิญญาณเนี่ย <laughs> ก็คือทั้งคนเป็นและคนตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ตรงกลางก็คือภาษาความรู้สึกค่ะ เพราะว่าคนตายแล้วนั้นหรือว่าสัตว์ที่ตายแล้วนั้นไม่มีสมองนะคะ สมองถูกเผาถูกทำลายไปแล้วนะคะ เขาสื่อสารกันด้วยภาษาความรู้สึกค่ะ เพราะฉะนั้นเสียงภายในของเราเนี่ยก็สื่อสารเช่นนั้นเหมือนกันค่ะ สื่อสารเป็นภาพและความรู้สึกค่ะ สรุป นะคะ ลองสังเกตดูเยอะๆ อ่า มีว่าทำไมเปารู้ เขารู้ขนาดนั้นเลยเหรอ เวลาที่อยู่ๆเรารู้สึกว่าเรากำลังรู้สึกดีมากมายเหลือเกิน เวลาที่เราอยู่ๆรู้สึกว่ากำลังคล้ายๆมีคนปลอบใจเรา กอดปลอบใจเรา กอดแบบพบเจอกัน เวลาที่รู้สึกคล้ายๆอย่างนี้ เวลาที่รู้สึกว่าคล้ายๆกับกำลังแบบเบาสบายอยู่ในจักรวาล เวลาที่รู้สึกว่ากำลังเบาสบายเหมือนเต้นรำอยู่ในสวนดอกไม้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ทันทีที่รู้สึกแบบนั้น อย่าเพิ่งคิด หยุดคิด สบายสบายตามไปเลยนะคะ สบายสบายตามไปเลย หรือว่าทำสมาธิก็ได้ ลืมตานี่แหละ แต่แบบหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ ฮัมเพลงอะไรก็ได้ นี่คือวิธีรับบุญที่ง่ายๆ คุณมองไม่เห็น แต่วันหนึ่งอ่ะ คุณจะรู้ว่าที่ปอพูดเนี่ย มีประโยชน์สูงมากสำหรับคุณและเพื่อนมนุษย์ อย่าลืมรู้สึกขอบคุณออกไปนะคะ แค่รู้สึกนะ เพราะว่าถ้าคิดเนี่ย คุณอาจจะไปเผลอจับความคิดของคุณดังกว่าคลื่นดีๆที่ส่งมา รู้สึกขอบคุณ รู้สึกขอบคุณออกไปนะคะ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ ก็รับคลื่นดีๆ หรือความรู้สึกดีๆเหล่านั้นก่อน เมื่อมันจางลงแล้ว หรือหมายว่า หมายถึง เขาส่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้คิดขอบคุณไปแค่นั้นเองค่ะ
ความคิดความรู้สึกแบบไหนคือไม่ได้รับบุญใช่ไหมคะ อืม ต้องไม่คิด ต้องไม่คิดนะคะ อ่า ถ้ามีคลื่นเบาๆวนเวียนมา อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหา ก็คือไม่ต้องไปสนใจ แต่ว่าอย่าไปคิดต่อความคิดอะไรต่างๆ อย่าตกแต่งความคิด อย่าตกแต่งภาพใดๆทั้งหมดทั้งสิ้น ก็คือจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ อย่างเช่นถ้าทำงานอยู่ก็ให้ตั้งใจทำงานไปนะคะ การตั้งใจทำงานก็ได้บุญเช่นกันนะคะ อย่างที่หลวงพ่อจรัญท่านสอนไว้นะคะ เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ความรู้สึกที่จะทำไม่ให้รับบุญก็คือความรู้สึกหงุดหงิดใจ พวกความอยาก ความหิว หิวโหยต่างๆ ความรู้สึกหงุดหงิดใจ พวกนี้ค่ะ จะเป็นด้านผลัก ผลักสิ่งดีๆออกไปนะ
ของสูงไหลลงมาจากที่สูงค่ะ คลื่นชั้นต่ำไหลจากปลายเท้าค่ะ